สวัสดีตอนเช้านะคะท่านผู้ชม หลังจากพี่กัญญาได้ทำการซ่อมแซมเกี่ยวกับแก๊สเอยนะคะ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการส่ง invoice ให้กับลูกค้านะคะ ก็จะไม่เหมือนที่เมืองไทยนะคะ เมื่อเราซ่อมเสร็จไม่ใช่ว่าจะรับเงินสดนะคะ แล้วก็เสร็จสิ้นคงไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ หลังจากที่พวกพี่ทำงานให้กับลูกค้าเสร็จ เพราะว่าที่นี่เขาจะไม่ใช้เงินสดกันนะคะ ก็ใช้ก็ส่วนน้อย หลังจากทำงานเสร็จนะคะท่านผู้ชมเราก็จะส่ง invoice ไปที่เมลลูกค้า ลูกค้าก็จะทำการอ่านรายละเอียดนะคะ อ่านรายละเอียดเสร็จแล้วเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีเรานะคะ ทุกเช้านะคะแมทธิวนะคะ สามีก็จะมาทำการส่งรายละเอียดให้กับลูกค้านะคะ ก็จะทำงานแบบนี้ทุกเช้านะคะ ตอนเช้าพี่ก็จะทำอาหารเช้าให้กับสามีนะคะ คุณสามีก็จะทำการส่งงานให้กับลูกค้า ตังก็จะเข้าบัญชีนะคะ ท่านผู้ชม Good morning ค่ะ husband My honey.
Good morning.
<laughs>
So Gasaholics actually starts at half past four or five o'clock in the morning, not nine o'clock. So this is where all the paperwork happens. And these are the invoices, those are the quotations, those are the people that have paid already. And those are files at the bottom there, booking all the books that we've done, all certificates. So yeah.
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ ก็จะเป็นเอกสารจ่ายแล้วยังไม่จ่ายยังค้างคานะคะท่านผู้ชมเราก็จะมาทำการตรวจสอบกัน บางคนทำงานให้เสร็จแล้วนะคะ จ่ายช้ามากก็มีนะคะ เป็นอาทิตย์แล้วก็ต้องมานั่งนั่งไล่เลียงดูนะว่าใครจ่ายไม่จ่ายนะคะท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็จะทำการตามเก็บหนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะอย่างนั้นนะคะ ก็มีหลายแบบค่ะงานค่ะ <laughs> แบบค้างคาก็มีแบบจ่ายไวก็มีนะคะท่านผู้ชมก็ค่อนข้างจะปวดหัวเหมือนกันเนาะโอเคค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ